ถ้าใครต้องการซื้อ coin FIFA 15 หรือ 16 นะครับหรือเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็มาที่เว็บ www.mmorog.com นะครับ ใช้โค้ด ANTI นะครับ เพื่อได้ลดไม่ใช่ 6%นะครับ ได้ลด 7%นะครับ เยอะที่สุดตอนนี้นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ซื้อที่นี่ปลอดภัยนะครับ ผมก็ซื้อทุกคนก็ซื้อดีมากเลยครับ เว็บนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ mmorog.com ใช้โค้ด ANTI นะครับ ขอบคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ กับรายการ Anti Hero นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวัน re-rank แล้วนะครับ ก็ออกมากับซีรีส์ Top 5 อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็อยากจะมาบอกวันนี้นะครับ เป็นซีรีส์ Top 5 Legend ที่ไม่ควรจะมีอยู่ในทีมนะครับ คือไม่ควรจะซื้อไม่ควรจะใช้ครับ ถือว่าไม่คุ้มราคาอย่างแรงนะครับ มาเลยครับ นี่ครับดาวิดซีแมนแม่สงสัยมีคนสเปนเยอะเดวิดซีแมนเป็นดาวิดวิยาดาวิดซิลวามาเยอะไง คนสเปนก็เลยไปเรียกดาวิดซีแมนซะงั้นนะครับเดวิดซีแมนนะครับทำไมตำนานคนนี้นะครับเป็นโกลทีมชาติอังกฤษเนี่ย แต่ผมเพิ่งรู้นะว่าเดวิดซีแมนนี่สูง 193 นะ พอดูตอนที่เขาเล่นให้อาร์เซนอลเนี่ยดูตัวเตี้ยมากเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมตัวนี้ถึงไม่คุ้มนะครับ ก็ผมเคยลองใช้แล้วนะครับ มันไม่ค่อย safe อ่ะ มันเหมือนมันจะพลาดลูกง่ายๆ เยอะนะครับ นี่ stat level 20 มันก็มี GK ปฏิกิริยานะครับ 107 ถือว่าต่ำสำหรับ Legend นะครับ GK ยืนตำแหน่ง 110 ก็พอใช้ได้นะครับสำหรับ Legend อะนะ GK รับบอลถือว่าดี พุ่งรับเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่งบอลเนี่ยดีนะครับ จุดเด่นที่สุดของซีแมนคือมันเคลี้ยงบอลเตะบอลอะไรพวกนี้ดีอ่ะเนี่ยใช่ไหมแต่ว่าอย่างอื่นมันดูธรรมดามาก แต่พูดถึง stat ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับ พลังแฝงก็มี leadership นะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับเล่นพวก manager หรือว่าพวกจำลองลีกอะไรพวกนี้พวกเล่นจริงๆไม่เกี่ยวหรอกครับ GK Puncher คือจุดเสียนะครับ แล้วก็ GK Long Throw นี่คือจุดดีนะครับ ก็คือมีเคลี้ยงไกลอ่ะพูดง่ายๆนะครับ ก็ทำให้เราไม่เคลี้ยงไปใส่กองกลางกองหน้าของคู่แข่งเราแล้วถูกยิงนะครับมัน GK Long Throw ที่สำคัญ แต่ที่ผมไม่ชอบคือมี GK Puncher เนี่ยครับ มันชอบ <coughs> ต่อยบอลออกมา คือเหมือนแทนที่จะรับบอลมันชอบต่อยบอลออกมาให้อีกทีมหนึ่งเขาซ้ำได้นะครับ นั่นคือจุดเสียของพลังแฝงอันนี้นะครับ แล้วก็เดวิดซีแมนมันมีอันนี้ด้วย แล้วก็ไม่มี GK 1 on 1 นะครับ คือถ้าจะใช้โกใน Engine ใหม่นี้นะครับ ต้องใช้ GK 1 on 1 นะครับ คือ 1 ต่อ 1 เนี่ย ถ้าเขาหลุดเดี่ยวเข้ามาเนี่ย มีโอกาสเซฟได้สูงนะครับ อย่างเช่นฟันเดอร์ซานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่แนะนำเดวิดซีแมนอย่างแรงเลยนะครับ ผมแนะนำให้ไปซื้อเนี่ยดูจากราคา 309M ผมว่าแนะนำถ้าอยากจะเล่น legend จริงๆนะ ก็ไปซื้อเยนเลมันก็ได้นะครับ 200 กว่า M เองคุ้มกว่าเยอะนะครับเดวิดซีแมนนี่ผมบอกได้เลยว่า 200M ผมยังไม่ซื้ออะ190 180M ผมว่าผมยังไม่ซื้อเลย เอาตรงๆนะ ผมไปซื้อบุฟฟอน06 World บวก5ไอ้บวก2ไอ้บวก3บวก4ก็ยังได้ยังดีกว่า ผมบอกได้เลยว่าซีแมนนี่คือ100เอเอาฝีมือนะประมาณ 120M ผมว่าผมยังไม่ซื้อเลย เอาตรงๆเลย อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ ผมว่ามันไม่เก่งอย่างแรงนะ ไปซื้อเลมันดีกว่า แล้วแม้เก็บตังค์ไปเลยซื้อฟันเดอร์ซาเพราะฟันเดอร์ซาผมบอกได้เลยว่า นัสซาเขาโกงจริงๆนะครับ ภาคนี้ legend นะ ผมเคยใช้ 08 แดงบวก2กับบวก3 ผมคิดว่ามันเหนียวแล้วนะ พอมันใช้ฟันเดอร์ซา legend นะ ผมรู้สึกได้เลยว่าแบบมันเร็วปฏิกิริยาดี เซฟลูกแบบสำคัญสำคัญให้ผมเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเดวิดซีแมนนี่คือตัดทิ้งไปเลยครับ มาครับ อันดับต่อไปนะครับก็แฟรงค์เดอะบัวนะครับ หลายคนอาจจะชอบนะครับ อันนี้อาจจะเป็นแบบ อารมณ์ อาจจะมีคนบางคนที่แบบเฮ้ยรู้สึกแบบ เฮ้ยพี่แต่ผมใช้ผมว่ามันดีนะพี่ ก็จริงครับ มันก็ดีแหละ นะครับ แต่ว่าจุดเสียของมันเลยก็คือมันเตี้ยนะครับ ถ้าเอาไปเล่น LB ผมโอเคนะ แต่ถ้าเอาไปเล่น CB นี่ผมไม่เห็นด้วยอย่างแรงเลยครับ บางคนก็จะบอกพี่แต่คานาวาโร่เนี่ยมันก็เตี้ยเหมือนกันนะพี่ ก็จริงครับคานาวาโร่มันเตี้ยนะครับ แต่คานาวาโร่มันหม่งบอลดี แล้วมันกระโดดสูงมากๆนะครับ แต่ เดอะบัวมัน ไม่มีอ่ะ มันไม่เหมือนคานาวาโร่ตรงที่มันกระโดดหม่งแย่งหม่งกับเขาอย่างนั้นไม่ค่อยได้อ่ะ แต่จุดเด่นของมันนะครับก็คือปฏิกิริยา ปฏิกิริยาคือเหมือนแบบจังหวะที่แบบบอลมันหลุดออกจากเท้าเราหรือเท้าคู่แข่งแล้วเนี่ยช่วงจังหวะ เสี้ยววิหรือ เสี้ยววินาทีที่ ต่างฝ่ายต่างจะทำอะไรเนี่ยตอนนั้นนะก่อนที่ปุ่มที่เรากดไปกับจังหวะที่นักเตะมันจะในจอเนี่ยจะทำอะไรออกไปที่เราสั่งอ่ะ มันเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะได้เปรียบตอนปั๊มบอลตอนที่แบบเข้าสกัดแล้วแล้วเหมือนจังหวะบอลหลุดออกจากเท้าของกองหน้าเขากองหลังเราด้วย แฟรงค์เดอบัวจะได้โอกาสก่อนนะครับ แล้วเข้าสกัดพอใช้ได้106นะครับ แล้วก็เนี่ยประกบตัวเนี่ยถือว่าดีมาก เพราะฉะนั้นผมถึงบอกให้เอาไปเล่นเป็นแบ็คนะครับอย่าไปเล่นเป็น CB CDM ประกบตัวดี เพราะว่ามันจะตามปีกได้ดีมากนะครับ เข้าปะทะดีคือมันโดนชนแป๊บเดียวมันแย่งบอลได้เลย นะครับกับการสไลด์แต่ในภาคนี้ผมไม่แนะนำให้สไลด์นอกจาก สำคัญจริงๆนะครับ นั่นคือจุดเด่นของมันนะครับ จุดเสียคือ มันเป็นคนที่ตัวเตี้ยที่ไม่เร็วนะครับ ถ้าเราเตี้ยนะครับ อันนี้ในชีวิตนะครับ ถ้าเราเตี้ย เราต้องเร็วกว่าคนที่สูงนะครับ ถ้าคนที่สูงเร็วกว่ามึงที่มึงเตี้ยนี่ก็ เลิกเล่นบอลเถอะจริงๆ ถ้าคนตัวใหญ่นะ อารมณ์ อิบรา เร็วกว่ามึงเนี่ย ก็เลิกเล่นบอลเถอะ นึกออกไหมไม่มีทางสู้เขาได้แล้วอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำนะครับ แฟรงค์เดอบัวนี่มันไม่สุดอะผมว่า300ไอ้ 477M เนี่ย ผมว่าเอาเงินเนี่ยไปซื้อ กองหลังดีๆได้หลายตัวเลยนะ เอาตรงๆนะ มันมีหลายตัวมาก เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำ top 5 โก top 5 กองหลัง top 5 อะไรไปเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันก็แล้วกันว่ามีกองหลังที่ผมแนะนำในราคา 470M นี่ซื้อได้ทุกตัวเลยที่ผมแนะนำเอาอย่างนี้ดีกว่าบวกเยอะด้วย นะครับ แต่แฟรงค์เดอบัวนี่ solid player ก็ไม่ได้สำคัญตอนเล่นจริงๆ dive into tackle มันเขียนผิดนะ ที่เขาบอกว่า AI เข้าปะทะได้ดีเนี่ย dive into tackle ไม่ใช่ คือ dive into tackle คือเหมือนประมาณแบบ พุ่งเข้าไปเลยอะ่ะ เอาตัวเข้าไปแบบ เข้าไปอัดอะ นึกออกไหมมันอยากจะทำให้เราหลุดได้นะครับ leadership นี่ก็อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นค่า AI นะจริงๆแล้วเล่นจริงๆไม่เห็นความแตกต่างหรอก long passer ก็ไม่ค่อยเห็นแตกต่าง long shot taker ก็ มัน AI อ่ะคือถ้าคอมเล่นมันจะยิงไงแต่ว่าเราเล่นก็เราก็ยิงเองเมื่อไหร่ที่เราอยากยิงถูกไหมล่ะนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นี่คือตัดทิ้งออกไปจาก โปรแกรมที่จะซื้อได้เลย ผมตีราคาให้น่าจะอยู่มาสัก200อ่ะ250เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้ 250M นะ สัก280ดีกว่า250มันดูน้อยไป 280M ผมว่ากำลัง โอเคนะ นะครับเปาเลต้านะครับกองหน้าที่ ธรรมดามากไม่น่าจะเป็น legend ได้นะอันนี้พูดถึงชีวิตจริงนะ มันเป็น legend ได้ยังไงวะเปาเลต้าเนี่ยถ้าใคร ได้ดูฟุตบอลในยุคนั้นนะจะรู้เลยว่าเปาเล น้ำหนักแค่78นะครับ speed ต้นถือว่าดีความเร็วถือว่าดีนะครับกระโดดถือว่าดีนะครับคล่องตัวสมดุลนี่ธรรมดานะครับ จบสกอร์ถือว่าดีพอควรเอาอย่างนี้ดีกว่า111ฟังดูเยอะนะครับ แต่ว่าตัวอย่างที่ผมบอกนะครับจิราดิโน่บวก5บวก6ผมเนี่ยจบสกอร์เยอะกว่าซาวิโอล่าบวกสกอร์เยอะกว่า มึงเป็น legend บวก1อ่ะ ราคา 400 กว่า M เนี่ย ยังไงก็ต้องพยายามจบสกอร์เป็นกองหน้านี่ต้องจบสกอร์เยอะกว่านี้115เนี่ยปอเลต้านะครับ volley 114 อันนี้ถือว่าจุดดีนะครับ ถ้าใครอยากเล่นปอเลต้าเนี่ยต้องเปิดเข้าไปอารมณ์อินซากี้นะครับ เปิดเข้าไปแล้วกด volley เลย ยิงเลยหม่งเลยนะครับ นั่นแหละครับ stat มีแค่นั้นนะครับ ที่ผมคิดว่ามันโอเคก็คือ volley กับจบสกอร์นะสำหรับ legend มีแค่นี้ไม่พอ skill 5 ดาว weak foot 4 ดาว พอใช้ได้อะเอาแค่นั้นนะครับ มันปานกลางกับต่ำเนี่ยที่ผมไม่ชอบ มี power header ก็ตามแต่พลังโหม่งไม่ค่อยดีนะครับ มันไม่สุดจริง ๆนะครับ เก็บตังค์ไปซื้อตัวธรรมดาดีกว่า หรือจะไปเล่นบวก8ดีกว่า หรือซื้อโทนี่ดีกว่านะครับ โทนี่เร็วกว่าเดี๋ยวผม compare กับโทนี่ให้ดูนะครับ โทนี่06นะครับบุกเนี่ยสักบวก3กันนะ ราคาอยู่ประมาณ 40M นะครับ ดูกันเลยเนี่ย speed ต้นโทนี่ก็พอใช้ได้นะครับ ความเร็วสู้ไม่ได้ แต่ความเร็วภาคนี้ไม่ค่อยสำคัญนะแข็งแข็งกว่า จบสกอร์ดีกว่านะครับโหม่งบอลไม่ได้พูดถึงนะครับ อยู่แล้ว volley นี่ก็น้อยด้อยกว่า 10เนี่ย stat สำคัญเนี่ยเราใช้โทนี่ไม่ดีกว่าเป็นหน้าเป้าบอกแล้วว่าหน้าเป้าไม่ต้องใช้ skill 5 ดาวเลยครับ เสียเวลานะครับ ตั้งใจยิงดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปาเลต้านี่ผมแบบ ผมตั้งราคาไว้6นี่ 630M นะ ผมบอกให้เลยประมาณ 400 ผมยังไม่ซื้อเลยเอาพูดตรงๆเลยถ้าตอนนี้มีในตลาด 400 ผมไม่ซื้อ ผมเก็บตังค์ไว้ดีกว่าเนี่ย 400M ผมไม่ซื้อเปลืองตังค์เอาตรงๆนะครับ ผมใช้มาซูกิตบวก6ดีกว่า <coughs> เสียดายไม่เป็นผมให้เลยนะ เอาณตลาดตอนนี้นะ มูลค่าตอนนี้เลยนะ ที่เงินเฟ้อๆอยู่เนี่ย ผมคิดว่า 300M มูลค่าเขา 300M ผมยังไม่ซื้อเหมือนกันครับ แล้วเรามาดูตัวนี้ครับ ฟาบิโอ คานาวาโร อันดับ 2 ของเรานะครับ ตัวนี้ผม 660M ถูกสุดในตลาดตอนนี้นะครับ ถามว่าทำไมมันไม่เก่งเหรอพี่ แต่ผมว่ามันเก่งนะ ถูกครับ มันเก่งครับ ผมยอมรับว่าคานาวาโรมันเก่ง ผมไม่ได้บอกเลยว่าคานาวาโรเนี่ยไม่เก่ง แต่ผมมาลองดูกับราคานะครับ ผมว่ามันเก่งมากๆเลยแหละคานาวาโรนะครับ เพราะว่ามันกระโดด 110 นะครับ เตี้ยจริง 176 แต่กระโดด 110 ผมใช้คานาวาโร06 World บวก1นะ ผมรู้สึกมันเก่งมาก แต่เหตุผลที่ผมไม่ยอมซื้อคานาวาโร Legend มาใช้แทนคานาวาโร06 World เพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมจะไปบอกนะครับ แต่ผมจะบอกจุดดีของตัว Legend ก่อนนะครับ กระโดดสไลด์ ประกบตัวเข้าปะทะดีมากโหม่งบอลดีมาก เข้าสกัดดีมากนะครับ ทุกอย่างกองหลังดีหมดดุดันก็ดี มาแต่เดี๋ยวผมจะ compare ให้ดูว่าทำไมนะครับ คานาวาโล legend เนี่ยซึ่งผมเป็นคนที่ชอบคานาวาโลมากนะเป็นขวัญใจผมเลยทำไมผมถึงไม่แนะนำนะครับคานาวาโลนะครับเพราะว่าเหตุผลนี่แหละครับ มันมี stat หนึ่งที่ผมไม่ชอบมันต่ำไปนะครับเดี๋ยวผมหาก่อน บิกกี้ วันนั้นที่ผมดู รู้สึกเป็นยืนตำแหน่งเนี่ยแหละ แต่ผมหาไม่เจอนะครับ ไม่ใช่ยืนตำแหน่ง อะไรวะวันนั้นดูใน FIFA Addict กระโดดใช่ เนี่ยแหละคานาวาโล06 World ที่ผมใช้แล้วผมรู้สึกมันดีมันกระโดดแย่งด็อกบาร์แย่งอิบบาหม่งได้เพราะว่ามันกระโดด117บวก1นะครับถ้าผมซื้อบวก2มา 200M บวก18ผมได้บวก Top Player แล้วก็บวก ตีบวกอีกก็กลายเป็น120คานาวาโลได้บวก Top Player แค่1เอง ก็เป็นแค่111เนี่ยผมมากกว่าตั้ง9 stat กระโดดซึ่งเยอะมากนะครับสำหรับกองหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แหละคือเหตุผลที่ผมเลยไม่คิดจะอัปเกรดจากตัว 100M มาเป็นตัว600กว่า M นะครับเพราะว่าประกบตัวน้อยกว่าแค่2นะครับเข้าปะทะน้อยกว่าแค่3นะครับ ดุดันโอเคเยอะกว่าจริงแต่ว่าผมมีโค้ดดุดันผมเพิ่มมาอีก8ผมก็ไม่ต้องสนใจดุดันนะครับเข้าสกัดอันนี้เยอะกว่า3เอง legend มันไม่คุ้มที่ผมต้องมานั่งเสียตังค์เยอะขนาดนั้นน่ะ speed ต้นมากกว่า1ความเร็วมากกว่า1อย่างเงี้ย แต่กระโดดน้อยกว่า8อ่ะ มันไม่คุ้มเลยอ่ะผมซื้อ 200M นี้ดีกว่าบวก2เนี่ยดีกว่าไปซื้อ legend เนี่ย คานาวาโร่ตั้งตัวเท่าไหร่เนี่ย ถูกไหมครับ มัน คือผมเชื่อว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยไม่ได้โง่หรอกรู้นะครับว่ามันไม่คุ้มนะครับเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันไม่คุ้มคานาวาโร่ซึ่งผมชอบส่วนตัว มัน ทำร้ายจิตใจผมมากที่ผมต้องพูดแบบนี้นะ เพราะผมอยากเป็นตัว legend ตัวแรกเลยที่ผมอยากได้แต่ผมบอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นผมตั้งราคาไว้ให้อ่ะประมาณ350 400M อ่ะ 400M 350 น้อยไป 400M เพราะว่าคานาวาโร่06 World บวก2เนี่ยมันประมาณ200กว่า M ไอ้นี่มันเก่งกว่านิดนึงประมาณบวก3ก็เนี่ยกว่าก็ตีไปให้ 400M นะครับ <coughs> เรามาดูอันดับที่1เลยดีกว่านะครับ ตัวที่เป็น legend ที่ไม่คุ้มที่สุดเนี่ยใครนะครับนี่เลยครับ ออลิเวอร์เบียร์โฮปนะครับ 710M บ้าไปแล้ว ทำไมมันถึงแพงไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าทำไมถึงแพงนะครับ เพราะว่าผมซื้อ คริสเตียนวิเอรีได้ นะครับเพิ่มอีกนิดเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นจริงๆราคานี้แพงไป 900M เนี่ยมันผมเห็นอยู่ประมาณ800กับ M หลายวันแล้ว นะครับตัวนี้เก่งกว่าเยอะ เร็วกว่าคล่องกว่าแข็งมากนะครับมงก็ดียิงก็ดีทำได้ทุกอย่างนะครับวิเอรี่นะครับยิงเท้าซ้ายก็จริงนะครับแต่เท้าขวามันยิงดีมากนะครับ แต่เบียร์โฮปเนี่ย 710M ดู stat นะครับ แข็งแกร่ง103สำหรับ legend ถือไม่แข็งสำหรับคนสูง191ถือว่าไม่แข็งเลย อึดมึงเอามาได้ยังไง99เป็น legend นะ speed ตอน103ช้ามากนะครับสำหรับยุคนี้นะครับความเร็ว108โอ้โห ธรรมดามากนะครับบางคนบอกพี่แต่ว่าตัวมันสูงนะวิ่งแค่นี้ก็ดีแล้วโอ้โหลองไปดูจอร์จเคนเนดีปี06นะครับ จอร์จเคนเนดีปี06ไปดูความคล่องตัวความเร็วของเขานะครับนี่ตัวเรา ประมาณไม่กี่แสนนะครับเร็วกว่าเบียร์โฮป legend แข็งกว่าเบียร์โฮป legend และยิงดีกว่าคล่องตัวกว่า เพราะว่าการคล่องตัว95กับสมดุล95นี้ แย่มากสำหรับ legend น่ะ เพราะว่ามันคล่องตัวน้อยไปนะครับถ้าเซิร์ฟคุณ lag นิดเดียวผมบอกให้เลยว่า มันเล่นไม่ได้อะ มันจะเล่นยากเลยแหละครับสำหรับตัวที่คุณต้องเสีย700กว่า M ไปซื้อนะครับ จบสกอร์111ผมคงไม่ต้องพูดแล้วนะว่าจบสกอร์น้อยไหม111เนี่ย compare กับตัวอื่นที่ผมเพิ่งบอกไปอินซากี้06 World โทนี่06 World เนี่ย นะครับเจดิโน่06 World เนี่ยซาวิโอล่า06 World เนี่ยจบสกอร์แค่นี้มันไม่ไหวอะเอาตรงๆนะครับมงบอลถือว่าดีมากนะครับตัวนี้จุดเด่นของเขาคือมงบอล117นะครับแต่ว่าคุณจะซื้อกองหน้า 700M มาเพื่อเปิดบอลนะครับเพื่อเปิดมงเหรอ ถูกปะคุณไปซื้ออิบบา11บวก5ไม่ดีกว่าเหรอครับ ถูกไหมครับ คุณไปซื้อปีเตอร์เขา 10U บวก5ไม่ดีกว่าเหรอครับ คุณไปซื้อมาซูคิดบวก8ต่ำนอกมาไม่ดีกว่าเหรอครับ ปฏิกิริยา110ถือว่าโอเคดีสำหรับคนตัวใหญ่นะครับ แต่ถ้าคุณจะซื้อมาเนี่ยเพื่อหม่งเนี่ยนะ skill 5ดาวคุณก็ไม่ต้องใช้เพราะว่ามันคล่องตัวน้อยคุณ skill ไปนิดเดียว การคล่องตัวมันน้อยเกินไปสำหรับการใช้แบบนี้อ่ะผมว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเปิดได้ผมบอกได้เลยว่าไม่เก็บไว้ก็เอาไปขาย เถอะครับผมบอกได้เลยรีบขายเถอะนะครับก่อนที่ราคามันจะตกนะครับ เพราะว่าผมบอกได้เลยว่า พอคนที่ไม่เคยใช้ legend มันจะเป็นตัวแรกที่เขาคิดเอ้ยซื้อเบียร์โฮบดีกว่าไหมมันราคามันถูกไม่แพงมาก นะครับ แต่พอซื้อมาจริงๆแล้ว เล่นได้แค่นี้คุณจะรู้สึกเสียดายตังค์มากนะครับ เก็บไปซื้อตัวอื่นเถอะครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ผมให้เลยนะ 500M อ่ะ maximum ละไม่เกิน 500M อ่ะไม่ควรเกินอ่ะ ถ้าคุณซื้อมาเกิน 500M ก็ถือว่าคุณแบบ เติมตังไปฟรีๆอ่ะเสียดายไปซื้อเนี่ยผมว่าแนะนำนะไปซื้อได้หลายตัวเลยกองหน้าเดี๋ยวผมบอกให้เลยเนี่ยว่ามีใครบ้างนะครับ World Legend ST นะครับอันนี้เราจะไม่พูดถึงพวกที่เขาไม่มีขายในตลาดนะพวกที่แบบนิตเตอร์ลอยพวกนี้มันเก่งอยู่แล้วนะครับอินซากี้เนี่ยเก่งอยู่แล้วมันแพงนะครับ ผมบอกเลยว่าในราคานี้นะครับ ไปซื้อแกรี่นินิเกอร์ดีกว่าครับ นะครับเร็วคล่องยิงดีนะครับเป็นตัว เป็นไรนะครับส่วน ผมแนะนำเปาโลฟูเต้ผมก็แนะนำนะครับตัวนี้ราคา 690M นี้มันน้อยไปผมแนะนำเลยว่ามันน่าจะ700กว่า M นะครับ หรือไปซื้อเฮลิกลาสันก็ได้นะครับ 900M นี่ถือว่าคุ้มครับไปซื้อล็อบบี้ฟาวเลอร์ยังดีกว่าไปซื้อ เบียร์โฮบเลยนะครับ ล็อบบี้ฟาวเลอร์เนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ผมไม่ชอบมันนะ แต่ว่าผมบอกได้เลยไม่ชอบในชีวิตจริงนะแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าไปซื้อล็อบบี้ฟาวเลอร์มาเตะยังดีกว่าเบียร์โฮบเลยนะครับ ถ้าใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับแต่ว่านี่คือการที่ผมเคยใช้แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มกับราคาไม่ได้หมายถึงว่ามันไม่เก่งนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่ามันไม่คุ้มกับราคานะครับนี่คือ top 5 ของ Legend ที่คุณไม่ควรจะซื้อนะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับและอย่าลืมนะครับกด subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่นะครับ